ช่วงหน้าที่นี่ที่แรก ช่วงไขความลับเบอร์มงคลเฉพาะคุณกับอาจารย์ช้าง
ครับผม
พักกันสักครู่ฮะ
เดี๋ยวมาครับ
สนับสนุนโดย ใหม่เซวาแอมพูโสมดำ 3X ช่วยดูแลปัญหาผิวจุดด่างดำและดูจางลง สนับสนุนโดยน้ำมันพืชหยกหยกส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นมากว่า 50 ปี
ตั้งแต่ไปกับพี่ไอช่วยแอน save ค่าเดินทางได้เยอะเลย
เพราะ Hilux Revo มีหัวฉีดอัจฉริยะ IR ช่วยให้เครื่องแรงและประหยัดน้ำมัน
Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน
ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษ และลุ้นโปรคานิวาวถึง 31 ธันวาคมนี้
น้ำบ๊วยไอวี่อร่อย ด้วยบ๊วยแท้จากธรรมชาติ และมีน้ำมะขามด้วยนะไอวี
เราราเต่าทองจะเต็มตัวแบบเส้นแบบบดปลาหมึกแท้เต่าทองรสชาติดี
รักปลาหมึกแท้แท้รักเต่าทอง
คุณคือใคร
ผมชื่อสิริบัญชาไง
ไอ้นี่มันสิริบัญชาอะไร
คือแอลกอฮอล์ไง แอลกอฮอล์สิริบัญชา ตัวยาไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อทำความสะอาดแผลแอลกอฮอล์สิริบัญชา
เราราเต่าทองจะเต็มตัวแบบเส้นแบบบดปลาหมึกแท้เต่าทองรสชาติดี
รักปลาหมึกแท้แท้รักเต่าทอง
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ฟังพี่เบลล่าพูดถึงเทพไทยแล้วยังคิดอยู่เลยนะครับว่ายาสีฟันอะไรจะดีขนาดนั้น แต่พอได้ใช้ โอ้โห ปากสะอาดมาก สะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริง ๆ ครับ
การุญยฆาตพรุ่งนี้
ผู้ใดที่ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำการทารุณโหดร้าย ต้องระวังโทษประหารชีวิต
แล้วถ้าคนไข้เขาอยากตายเองล่ะ
มีเรื่องอะไรครับผอ
ผมรู้ว่าใครเป็นฆาตกร
ท่านช่วยผมด้วยครับ
ผมไม่ได้กล่าวหาว่าคุณเป็นฆาตกรนะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นผมขึ้นมาจริงๆนี่ผู้กองจะทำไง
ก็จับสิครับ
การุญยฆาตพรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่ง
ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD สนับสนุนโดย
สุขในแบบของโบต้องได้ลองอะไรใหม่ๆ กับยำยำจัมโบ้ซองใหม่นี่เลย เส้นเหนียวนุ่มลื่น แซ่บสุดสไตล์ไหนก็ไปให้สุดได้ยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา
สกอตดีปีใหม่ ส่งความสุขล้ำค่า มอบสกอตรังนกแท้ Royal Gold ลดสูงสุด 27%ถึง 5 มกราคม 2568
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่ 1 อยู่คู่ครัวไทยมา 70 ปี อิชา comeback พรชิตาก็ comeback True d t a c 5G เบอร์มงคลเฉพาะคุณตรงดวงกว่าก็มงคลกว่า
เบอร์มงคลเฉพาะคุณขอต้อนรับหมอช้างอย่างเป็น
สวัสดีครับหมอช้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ช้างปีนี้เอางี้